ก็ส่งให้ร้านวิโรจน์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็น ไอ ดี อี คือมันอาจจะมีประกันหรือไม่มี อันนี้ผมก็ไม่เคยได้เช็คสักทีนะครับ ก็บอกว่าถึงฮาร์ดดิสก์มามีประกันที่นี่ก็ตีเป็นไม่มีประกันหมดแล้วครับ <laughs> แต่ถ้าลูกไหนมีประกันก็เป็นโชคดีของผู้ซื้อไป ก็ test ลง Windows แล้วนะครับ ตามนี้ครับแต่สายต่อถูกต้อง จับนี่ครับ ก็ไม่มีอะไรติดขัดนะครับทำงานได้ปกติ driver ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเมนบอร์ดผมถึงจะลง driver แต่นี่ฮาร์ดดิสก์ครับก็คือไม่ได้ลง driver เพราะว่าเราไม่ได้ test driver ครับ ก็ทำงานได้อย่างปกตินะครับ ถือว่าไม่ติดไม่ขัดคล่องตัวครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ออกจากร้าน ถ้าลูกนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพสมบูรณ์นะครับ อย่างที่บอกบางทีผมไม่เคยได้ test bad สักลูกหนึ่งเพราะว่า ถึงมันจะไม่เจอ bad แต่ถ้าแผงวงจรมันเสื่อม หรือว่ามันเริ่มมีเสื่อม มันก็บูตไม่ขึ้นอยู่ดีบางคนบอก test แล้วไม่ bad แต่บูตไม่ขึ้นหรอกครับ อันนี้ชัวร์ๆครับ ไม่ได้ test bad เพราะส่วนใหญ่มันก็ไม่มีอยู่แล้ว แต่ลง Windows ทำงานได้แน่นอนครับ ฮาร์ดดิสก์ทุกลูกออกจากร้านผม เน้นลง Windows และทำงานได้นะครับ ส่วน bad บอกได้เลยครับว่าไม่ได้ test เพราะว่า เราขายสินค้ามือสองนะครับ ก็ถ้าทำงานได้ตามความมุ่งหมาย ลง Windows ผ่านคล่องตัวไม่มีเสียงดังผมถือว่าจบนะครับก็เท่านี้นะครับ พร้อมส่งให้กับวิโรจน์คอมพิวเตอร์ครับ